ยังคงอยู่ในช่วงของสถานการณ์น้ำนะครับ ไปกันที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างครับ ผู้ว่าจังหวัดพิจิตรนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามการทำแนวป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่งริมแม่น้ำน่าน ด้วยการวางถุงบิ๊กแบ็คครับป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจตัวเมืองพิจิตรครับ นางสาวธนิยา ในพินิจครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยนายกิตติพลเวชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายมงคลเขาเหินโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดพิจิตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ลงพื้นที่บริเวณที่ก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งตรงข้ามวัดราชช้างขวัญครับโดยเพื่อติดตามการดำเนินการจัดทำแนวป้องกันน้ำกัดเซาะตลิ่งริมแม่น้ำน่านด้วยการวางถุงบิ๊กแบ็กตลอดแนวตลิ่งที่ถูกน้ำกัดเซาะครับเพื่อป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจรวมถึงชุมชนและบ้านเรือนในพื้นที่ตัวเมืองพิจิตรครับซึ่งดำเนินการด้วยความเรียบร้อยและคาดว่าจะสามารถป้องกันน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจของตัวเมืองพิจิตรได้ครับ
ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะก็กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำในแม่น้ำน่าน ท่านบอกว่าจากข้อมูลโครงการชลประทานพิจิตรเนี่ยแจ้งว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านจะขึ้นสูงอีกประมาณ หกสิบ เซนติเมตรในช่วงของเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานั่นก็คือเมื่อคืนนี้นั่นเองนะคะ จึงได้ประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำน่านในพื้นที่ลุ่มต่ำเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นดังกล่าวโดยยกของขึ้นที่สูงระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษแล้วรวมถึงกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะรวมทั้งมีการเตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็กลุ่มเปราะบางหากเกิดเหตุฉุกเฉินให้แจ้งหน่วยงานส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือทันทีนะคะ